ครับสวัสดีครับ พี่น้องนะครับชาวเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้นะครับก็พบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูวิธีนะครับ การเลือกกิ่งพันธุ์ และการเตรียมพื้นที่นะครับในการปลูกฝรั่งนะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเลือกกิ่งพันธุ์ที่เหมาะนะครับในการนำไปปลูกนะครับ ไปกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ฝรั่งกิมจูนะครับกับหงเป่าสือนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ที่ทาง ส่วนของนัดนะครับได้มี จำหน่ายนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ได้นำไปทดลองปลูกกันนะครับ อันนี้นะก็ขายไม่แพงครับก็คือขาย อยู่ที่ ถุงละ40 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูแท้นะครับจะเป็นแถวราชบุรีนะครับอันนี้ก็คืออันนี้จะมาจากสวนแท้ๆเลยนะครับผมก็คือเป็นสวนทางบ้านนัดเองเลยนะครับผม วันนี้นะครับนัดก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเลือกกิ่งพันธุ์นะครับที่เหมาะนะครับในการนำไปปลูกนะครับขั้นตอนแรกนะครับเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ที่เหมาะนะครับ ก็คือนี่ครับ ปลายกิ่งนะครับจะมีแขนงออกนะครับแบบนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเอาลงปลูกเสร็จปั๊บนะครับ กิ่งเขาจะแตกเพิ่มอีกนะครับเพื่อนๆกิ่งเขาจะแตกเพิ่มอีกนะครับ คือถ้าเป็นกิ่งเดียวก็จะแตกครับแต่มันก็จะแตกช้ากว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกิ่งคู่นะครับเวลาเราไปเลือกซื้อนะครับควรจะเป็นกิ่งแบบนี้ นะครับ ถึงจะเหมาะแล้วก็ สมบูรณ์นะครับผม ต่อมานะครับแล้วก็คือยอดนะครับยอดมีการพุ่ง แบบนี้นะครับยอดมีการพุ่งสวยงามสมบูรณ์นะครับ ของยอดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ต่อมานะครับเรื่องรากนะครับผมนี่ครับผม เรื่องรากนะครับก็จะแทงออกตามรูถุง อย่างนี้นะครับก็คือเรียกว่าสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ตาม นี่ครับตามหน้า รากนะครับนี่ครับหน้าถุงนะครับก็จะมี รากนะครับโผล่แทงทะลุถุงออกมานะครับ ก็จะเรียกว่าสมบูรณ์นะครับนี่ครับพันธุ์ฝรั่งกิมจูที่นัดจะส่งให้ลูกค้านะครับก็จะเนี่ยครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เกือบ 100% นะครับนี่ครับ นี่ครับรากเดินหมดแล้วครับก็คือลงดินยังไงก็ติดแน่นอนครับรับประกันเลยครับ ถ้าได้มีการลงดินยังไงก็ติดครับเนี่ยครับ ติดแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นละมุดนะครับ อันนี้จะเป็นองุ่นนะครับ ที่เราจะเตรียมส่งนะครับ ก็จะมี พุทรา นะครับพุทราอันนี้จะเป็นพันธุ์ พุทรานมสดจัมโบ้นะครับผม อันนี้จะเป็นการติดตานะครับเนี่ยครับติดตาทับกิ่งนะครับตัวนี้จะได้กินไวนะครับ ก็คือจะ ไม่กี่เดือนก็จะได้กินแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น กิ่งพันธุ์ป่า แล้วก็ เอา ติดตามาทาบเอายอดมาทาบนะครับ เพื่อความสมบูรณ์นะครับ ครับก็จะได้กินเนี่ย ไม่กี่วันก็ได้กินแน่นอนนะครับเพื่อนๆโอเค แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็น กิ่งพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งตุ้มตอนนะครับกิ่งพันธุ์ของมะนาวนะครับ มะนาวพันธุ์หอม8ริ้วนะครับอันนี้จะเป็นหอม8ริ้วนะครับเป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับเพื่อนๆน้ำเยอะเปลือกบางนะครับ ก็คือค่อนข้างจะแบบ ไร้เม็ด 100% เลยอันนี้นี่การันตีเลยครับเพราะว่านัดได้ลองนำผลมันมา รับประทานดูแล้วนะครับก็คือไร้เม็ดจริงๆ ถ้ามีเม็ดนี่ยินดีคืนเงินเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งหงเป่าซือนะครับ ต้นละ120 บาทนะครับเพื่อนๆหงเป่าซือนะครับจะเป็นไซส์นี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ ไซส์ประมาณ1 เมตรขึ้นไปนะครับผมหงเป่าซือนะครับ หรือฝรั่งใจแดงนะครับ โอเคที่มันเป็นแบบ ผลข้างในสีแดงนะครับ รสชาติหวานกรอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดู การเตรียมหลุมนะครับหรือว่าเตรียมสถานที่นะครับ ในการเตรียมลงฝรั่ง กิมจูนะครับว่า ลักษณะการลงหลุมนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ปลูกกันแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนัดขุดหลุมเสร็จนะครับ นัดก็จะใส่ ขี้วัวนะครับรองก้นหลุมไปก่อนนะครับประมาณ1 ปุ้งกี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นัดนะครับก็จะ แกะนะครับตัวค้ำนะครับพันธุ์ที่นัดปลูกนี่จะเป็น หงเปาซือนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราจะแกะไม้ค้ำออกก่อนครับ ก็ เดี๋ยวพอเราลงหลุมเสร็จเราก็จะค้ำใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ลักษณะการ ลงหลุมนะครับขั้นแรกนะครับ อันนี้คือต้นนะครับเพื่อนๆ ต้นพอหลังจากได้เราบีบครับ บีบให้แกบมันแน่นนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับจับคว่ำครับเพื่อนๆ จับคว่ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงถุงครับ นี่ครับ จับคว่ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงถุงแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ตอนปลูกนะครับ ให้ปากนี่เสมอปากหลุมนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเอาลงหลุมไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เอาดินลงได้เลยครับ ดินที่เรา คลุกขี้วัว หรือว่าคลุกมูลสัตว์แล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ หลังจากนั้นนะก็จะค่อยๆเหยียบ กดเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับ กดเบาๆตามขอบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ แล้วก็เหยียบเบาๆอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะ การลงหลุมฝรั่งก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าการลงหลุมนะครับของ หงเปาซือนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำไปเลยครับ รดน้ำ3 วัน 4 วันติดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ครับพอหลังจากนั้นนะครับ ปลูก ลงหลุมเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนะก็จะเอา ฟางนะครับ เพื่อนๆมาคลุมนะครับ เพื่อ ชะลอความชุ่มชื้นนะครับ ของหน้าดินนะครับ ให้มันช้าลงนะครับ ไม่ให้มันแห้งเร็วนะครับเพื่อนๆนี่ครับเอาฟางมาคลุมไว้นะครับ โอเคก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นนะครับ ในการ ปลูกฝรั่ง ของเปาซือนะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับนัดก็ได้ นำนะครับสาระดีๆนะครับ ในการเลือกกิ่งพันธุ์และก็การเตรียมลงหลุมนะครับ เตรียมปลูกนะครับ ฝรั่งนะครับของเปาซือ หรือว่าจะเป็นกิมจูนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในการ เตรียมกิ่งแล้วก็ เตรียมหลุมในการปลูกนะครับ วันนี้นะครับนัดก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนนะครับ พี่น้องนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้นะครับ วันนี้นัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วก็รอบหน้านะครับ นัดนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำกิจกรรมอะไรอีกนะครับ หรือว่าพาไปชมที่สวนไหนนะครับ ก็โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ วันนี้นัดต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม